กราบเรียน ท่านประธานวุฒิสภา ท่านรองประธานวุฒิสภา และท่านสมาชิกวุฒิสภาผู้ทรงเกียรติทุกท่าน กับผมนายสุทธิรักษ์ ทรงศิวิไล เลขาธิการสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญ พร้อมคณะ ขอนำชี้แจง รายงานประจำปีศาลรัฐธรรมนูญปี 2566 สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญ ตั้งขึ้นตามพรบสำนักงานพ.ศ. 2542 เป็นส่วนราชการที่มี ลักษณะ เป็นกรมตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน โดยได้รับจัดสรรงบประมาณแผ่นดินเป็นเงินอุดหนุนจากรัฐบาล มีอำนาจหน้าที่ดังนี้ 1. รับผิดชอบงานธุรการของศาลรัฐธรรมนูญ 2. ศึกษาและรวบรวมข้อมูลคำสั่งและคำวินิจฉัยต่างๆที่เกี่ยวข้องกับคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ 3. สนับสนุนให้มีการศึกษาวิจัยและเผยแพร่กิจการของศาลรัฐธรรมนูญ 4. ปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมอบหมาย ในปีงบประมาณ 2566 ได้รับจัดสรรงบประมาณเป็นงบเงินอุดหนุน จำนวน 360 ล้านบาทเศษ โดยเป็นงบบุคลากรจำนวน 186 ล้านบาทเศษ ค่าใช้จ่ายดำเนินงาน 86 ล้านบาทเศษ ค่าครุภัณฑ์ที่ดินและสิ่งก่อสร้าง 88 ล้านบาทเศษ โดยมีผลการเบิกจ่ายงบประมาณจำนวน 316 ล้านบาทเศษ คิดเป็นร้อยละ 87.66 งบประมาณแผนปฏิบัติการสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญงบค้างเบิก ได้รับจัดสรรจำนวน 174 ล้านบาท มีผลการเบิกจ่ายงบประมาณ 120 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 69 ผลการดำเนินงานที่สำคัญ ผลการดำเนินงานด้านคดีของศาลรัฐธรรมนูญ มีคดีอยู่ระหว่างการพิจารณา จำนวน 105 เรื่อง แยกเป็นคดี ที่มาจากปี65จำนวน 20 เรื่อง คดีที่มีการยื่นเข้ามาใหม่ระหว่างปี 66 จำนวน 85 เรื่อง ศาลรัฐธรรมนูญได้พิจารณาแล้วเสร็จจำนวน 89 เรื่อง ยังคงมีคดีที่อยู่ในศาล ยกไปดำเนินการต่อในปี67จำนวน 16 เรื่อง ผลการดำเนินงานด้านเอกสารสิ่งพิมพ์และสื่อประชาสัมพันธ์ โครงการพัฒนาการเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับศาลรัฐธรรมนูญและสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญในยุคดิจิทัล อาทิเช่น ผลิตอินโฟกราฟิกจำนวน 6 ชิ้นงาน ผลิตสารคดีสั้นจำนวน 2 เรื่อง ผลิตสื่อประเภทเสียงบอดแคสต์จำนวน 2 ชิ้นงาน ผลิตบทความและ ทำรูปโปสเตอร์ประกอบภาพ คือ web content จำนวน 6 บทความ โครงการให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายรัฐธรรมนูญสำหรับผู้พิการทางสายตา ในรูปแบบหนังสืออักษรเบล หนังสือเสียงระบบเดซี่ และวิดีทัศน์ภาษามือ จำนวน 43 คำวินิจฉัย สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญได้จัดส่งหนังสืออักษรเบลให้หน่วยงานหลัก ที่สำคัญอาทิเช่น สมาคมคนตาบอดแต่ละส่วนภูมิภาค โรงเรียนสอนคนตาบอดในประเทศไทย หอสมุดแห่งชาติมูลนิธิช่วยคนตาบอด การจัดทำวิดีทัศน์ล่ามภาษามือสำหรับผู้พิการทางหูจำนวน 5 เรื่อง การจัดพิมพ์วารสารศาลรัฐธรรมนูญจำนวน 3 ฉบับ การเผยแพร่หนังสือรายงานการศึกษาวิจัยจำนวน 3 เรื่อง โครงการจัดทำสื่อสิ่งพิมพ์ภายใต้ความร่วมมือทางวิชาการ ร่วมกับมูลนิธิคอนราดอารีนาประจำประเทศไทย โดยสนับสนุนเงินทุนในการจัดพิมพ์หนังสือสรุปคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ พ.ศ. 2566 ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ผลการดำเนินงานด้านการวิจัย โครงการด้านการวิจัยเพื่อพัฒนาองค์ความรู้ด้าน รัฐธรรมนูญและกฎหมายมหาชนเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจำนวน 2 เรื่อง โครงการพัฒนาและส่งเสริมงานวิจัยของสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญจำนวน 2 เรื่อง โครงการให้ทุนสนับสนุนการทำวิทยานิพนธ์ โดยมีในระดับปริญญาโทได้รับทุนจำนวน 4 ราย ระดับปริญญาเอกได้รับจำนวน 4 รายเช่นเดียวกัน ผลการดำเนินงานด้านการประเมินคุณธรรมความโปร่งใสในการดำเนินงาน ในปีงบประมาณ 2566 สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญได้รับคะแนน 95.22 คะแนน เป็นระดับคะแนนที่สูงกว่าค่าเป้าหมายตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติประเด็นการต่อต้านการทุจริตประพฤติมิชอบที่มีค่าคะแนน 85 คะแนนขึ้นไป ผลการดำเนินงานด้านการสำรวจความเชื่อมั่นของประชาชน ที่มีต่อการอำนวยความยุติธรรมของศาลรัฐธรรมนูญประจำปี 2566 ดำเนินการโดยสถาบันวิจัยและให้คำปรึกษาแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ การสำรวจความเชื่อมั่นของประชาชน ผลการสำรวจปรากฏว่าร้อยละของประชาชนที่มีความเชื่อมั่นต่อการอำนวยความยุติธรรมของศาลรัฐธรรมนูญเท่ากับ 73.07 สูงกว่าในปีงบประมาณ 65 ซึ่งได้รับร้อยละ 60.39 ประการที่สำคัญจากผลการศึกษา คณะผู้วิจัยมีข้อเสนอแนะต่อสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญเพื่อนำมาใช้ในการกำหนดแนวทางในการปรับปรุงการดำเนินงานและคุณภาพการให้บริการของศาลรัฐธรรมนูญหลายประเด็น การส่งเสริมพัฒนาองค์ความรู้ด้านกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม ของสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญ โครงการอบรมหลักสูตรหลักนิติธรรมเพื่อประชาธิปไตยนทป.รุ่นที่ 11 โครงการบูรณาการ ศาลเครือข่ายศาลรัฐธรรมนูญสู่ประชาชน ปี 2566 โครงการสัมมนาทางวิชาการภายใต้การเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชนเกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตยตามหลักนิติธรรม มีการสัมมนาทางวิชาการร่วมกับ วิทยาลัยการเมืองการปกครองมหาวิทยาลัยมหาสารคามจังหวัดมหาสารคาม การสัมมนาทางวิชาการร่วมกันระหว่างสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์ลำปางอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปาง กิจกรรมแข่งขันตอบปัญหาเกี่ยวกับกฎหมายรัฐธรรมนูญ คดีรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญและอื่นๆกับสถาบันการศึกษาของรัฐหรือเอกชนจำนวน3ครั้ง ร่วมกับมหาวิทยาลัยการเมืองการปกครองมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ครั้งที่2ตอบปัญหา จากนักเรียนมัธยมศึกษาตอนปลายของนักเรียนในเขตพื้นที่การศึกษากรุงเทพมหานคร และ 3 การตอบปัญหาของนักเรียนมัธยมศึกษาตอนปลายของนักเรียนในพื้นที่การศึกษาภาคเหนือโดยดำเนินการที่ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์ลำปาง โครงการพัฒนายุวชนศาลรัฐธรรมนูญพ.ศ. 2566 ได้ดำเนินการโครงการยุวชนมาตั้งแต่ปี 2557 จำนวน 7 รุ่น และในปี 2566 ดำเนินการในรุ่นที่ 8 และรุ่นที่ 9 ในรุ่นที่ 8 เป็นโครงการนักเรียนจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยจังหวัดนนทบุรี ในรุ่นที่ 9 เป็นโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาจังหวัดจันทบุรีและตราด โครงการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับศาลรัฐธรรมนูญและกฎหมายรัฐธรรมนูญสำหรับประชาชนทั่วไป ได้ดำเนินการจัดทำ2ครั้ง ครั้งที่ 1ดำเนินการที่ ห้องพระปกเกล้าห้องพระนั่งเกล้าชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดนนทบุรี ครั้งที่ 2ดำเนินการที่หอประชุมจงกลพรหมพิจิตรชั้น 1โรงเรียนปทุมวิไลอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี และสุดท้ายการอบรมโครงการให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายรัฐธรรมนูญสำหรับผู้พิการ ศาลรัฐธรรมนูญร่วมกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์บริการนักศึกษาพิการ ได้จัดโครงการนี้ขึ้นณอาคารเรียนรวมสังคมศาสตร์ 3 มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต นี่คือผลการดำเนินงานของศาลรัฐธรรมนูญในรายงานประจำปีศาลรัฐธรรมนูญ 2566 ขอกราบเรียนที่ประชุมเพื่อโปรดทราบครับ